สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการย้ายประเทศกันค่ะว่า 1. ทำไมถึงตัดสินใจย้ายประเทศนะคะ มีเหตุผลอะไรบ้าง 2. ทำไมถึงจะต้องย้ายมาที่ประเทศอังกฤษนะคะ ตอนนี้นะคะต้องเกริ่นก่อนว่าได้ย้ายมาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ถาวรแล้วเป็นระยะเวลาประมาณเกือบ7 เดือนได้แล้วล่ะค่ะสำหรับสาเหตุที่เป็นสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้ตัดสินใจย้ายมาประเทศอังกฤษก็เพราะคำว่าลูกคำเดียวเท่านั้นละค่ะ เนื่องจากว่าเราต้องการการศึกษาให้เขาได้การศึกษาที่ดี ต้องเท้าความก่อนไปว่า ตอนที่มีลูกเนี่ยเรายังไม่ได้นึกถึงเรื่องของการเรียน ยังไม่ได้นึกถึงเรื่องคุณภาพการศึกษาหรือว่าระบบการศึกษาอะไรต่างๆ แต่พอเขาอายุเริ่มใกล้ที่จะขวบหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มมองหาโรงเรียนที่ดีที่สุดให้เขา ก็มีหลายหลักสูตรในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนรัฐบาล โรงเรียนเอกชน ระบบ2ภาษานะคะ หรือว่าจะเป็นโรงเรียนอินเตอร์ หรือจะเป็นโรงเรียนทางเลือก homeschool ก็มีนะคะ ตอนนี้ที่อยู่ในหัว สาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจย้ายมาเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพราะเรื่องโรงเรียน แล้วก็โรงเรียนอีกนั่นแหละล่ะค่ะ เพราะอะไรเราถึงอยากที่จะย้ายมาต่างประเทศนะคะ ก่อนที่จะย้ายมาต่างประเทศเนี่ย เราก็ทำการตัดสินใจกันละ หรือว่าคิดละว่าเราจะย้ายอยู่ประเทศไหน เพราะว่ามีหลากหลายประเทศเลย แต่ว่าเราจะต้องคุยกันกับสามีนะคะ ว่าจะต้องเป็นประเทศที่ 1 ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะ เพราะว่าถ้าย้ายไปประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนี่ย จะค่อนข้างยากนะคะกับเราสองคน เพราะว่าจะต้องทำการเรียนภาษาใหม่หรืออะไรอย่างนี้ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมุ่งเป้าไปที่ 1 จะต้องเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะ ทีนี้ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนี่ย มันก็มีหลากหลายประเทศด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์หรือว่าอย่างประเทศอังกฤษเองนะคะ หรือสิงคโปร์อยู่ในเอเชีย มันก็คิดอยู่ แต่ว่าทีนี้เนี่ยเราก็มาคิดกันว่า เอ๊ะ ประเทศเหล่านั้นเนี่ย เรายังไม่เคยไปเลย เราไม่ค่อยรู้ระบบการศึกษาเขาเท่าไหร่นะคะ อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตัดไปได้เลย เพราะว่านึกถึงเรื่องการเดินทางจะมาเมืองไทยหรือญาติจะไปหาหรืออะไรอย่างเงี้ย โห ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน แล้วก็เวลาต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ ตัดไปได้เลย choice นั้น สหรัฐอเมริกากับแคนาดา สองสิงคโปร์ก็น่าจะเป็นประเทศที่น่าสนใจนะคะ เพราะอยู่ใกล้ประเทศไทยอะไรแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยพอมาคิดแล้วเนี่ยสิงคโปร์ก็คือเป็นประเทศที่ยังเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย work life balance อาจจะโอเค แต่ว่าเรื่องการศึกษาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้มข้นเรื่องนี้เราต้องยอมรับนะคะ แต่เราไม่ต้องการให้ลูกเราเนี่ยกดดันเรื่องวิชาการ หรือว่าไม่อยากให้เขาเรียนโรงเรียนที่เน้นระบบวิชาการมากนะคะ เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ก็อาจจะเป็นประเทศที่ตัดไปได้อีกหนึ่ง choice นะคะ ทีนี้ก็ตกมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ เพราะว่าประเทศอังกฤษเนี่ยเราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับประเทศเขา มากๆเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่าเรียนจบปริญญาโทแล้วก็เอกจากที่นี่ทำให้เรารู้ระบบการศึกษาอีกอย่างหนึ่งก็คือมีญาติอยู่ที่นี่ด้วยแล้ว ก็มีเรื่องอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเราก็สามารถปรึกษาเขาได้ แต่สาเหตุหลักๆ เลยที่เลือกประเทศอังกฤษ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าประเทศเขาเป็นยังไงนะคะ เพราะเราเคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แล้วก็เรื่องของการเดินทางหรือแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างรู้ระบบของที่นี่ ดังนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็น ตัวเลือกแรก ๆ เลยในใจนะคะ ที่ยังไงก็ตามเนี่ยเวลาที่จะส่งใบสมัครไปทำงานส่งใบสมัครไปสัมภาษณ์นะคะ จะต้องเป็นประเทศนี้ก่อน ถ้าไม่ได้เนี่ยเราอาจจะเล็งไปประเทศอื่นที่ใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้ ลอง เราตัดสินใจได้แล้วว่าจะเลือกประเทศอังกฤษนะคะ แต่ทำไมเราถึงจะย้าย คือเป็นเพราะลูกอ่ะแน่นอนล่ะสองคือการงานของสามีแล้วก็รวมของเราที่นี่นี่ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว บริษัทค่อนข้างที่จะมั่นคง หน้าที่การงานก็คิดว่าน่าจะเติบโตไปได้แบบเรื่อยๆ แล้วก็ดีเลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมทิ้งสิ่งนั้นไปเพื่อที่จะมารับระบบการศึกษาของที่นี่ แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ การที่เราย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ย อย่างที่บอกไปนะคะ สาเหตุที่เน้นหลักๆ เลยก็เป็นเพราะเรื่องของระบบการศึกษาแล้วก็ระบบการเรียนนะคะ ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าเราย้ายมาเนี่ยเราย้ายมาแบบในวีซ่า ผู้ติดตาม ส่วนสามีเนี่ยจะเป็นวีซ่าหลักนั่นก็คือวีซ่า Tier 2 เดี๋ยวว่า Tier 2 นะคะ Skill Worker เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากับลูกก็จะได้เป็นวีซ่าติดตามเข้ามา เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าการสัมภาษณ์งาน หรืออะไรยังไงทำให้ได้งานที่ประเทศอังกฤษอีกหนึ่ง EP กันนะคะ แต่ว่าณ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันถึงว่าทำไมถึงตัดสินใจย้ายมาที่นี่นะคะ ก็หลักๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดโพยนิดนึง เป็นเรื่องของระบบการศึกษา คือเราต้องการเน้นให้เขาเรียนระบบการศึกษาแบบอังกฤษนะคะ ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันก็จะตัดสินใจได้ยากมากๆ เอ๊ะ จะตกลงไม่ลงตัวเลยว่าจะให้เรียนที่กรุงเทพหรือว่าจะให้เรียนที่ชลบุรีนะคะ หรือจะให้เรียนระบบการศึกษาแบบไหน เพราะว่ามีค่อนข้างเยอะ แต่ในใจเราเนี่ยเราค่อนข้างที่อยากจะให้ลูกเนี่ยไปทางระบบนานาชาตินะคะ เพราะว่าเคยผ่านทั้งระบบโรงเรียนเอกชนนะคะ เคยผ่านระบบโรงเรียนที่เป็น คล้ายๆกับโรงเรียนรัฐบาล แต่ว่าเป็นแบบ2ภาษามานะคะ ซึ่งมันก็ได้ภาษาอังกฤษไหมถามว่าได้มันได้ค่ะ โรงเรียนเอกชนคาทอลิกเนี่ยค่อนข้างได้แน่นอน แต่ว่ามันไม่ได้แบบที่เป็น native speaker หรือว่าเวลาที่เราจะพูดภาษาอังกฤษออกมาเนี่ยความคิดของเรามันไม่ได้แบบคิดเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าประมวลผลออกมาเป็นภาษาอังกฤษเราพูดออกมาเลย มันต้องใช้ระยะเวลาประสบการณ์นานๆ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย accent หรือว่าสำเนียงเนี่ยมันไม่ใช่นะคะ แต่มันไม่ใช่เรื่องของ accent ไม่ใช่เรื่องของสำเนียง หรือไม่ใช่เรื่องของระบบการคิดอะไรแบบนั้น ที่เราต้องการให้ลูกเนี่ยได้เรียนอินเตอร์หรือว่าได้เรียนนานาชาตินะคะ แต่สาเหตุหลักที่อยากให้เขาเรียนแบบนานาชาติเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็น โรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้ค้นพบตัวเอง ได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ได้เน้นวิชาการ นี่คือ key ปัจจัยหลักๆเลย ดังนั้นเนี่ยนานาชาติค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ แต่ว่านานาชาติในเมืองไทยก็มีหลายเขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็น ranking แล้วกัน A เกรด A เกรด B เกรด C อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเนี่ย ระบบนานาชาติเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็จะต้องล้านหนึ่งละ1ปีนะคะ ค่าเทอม แต่มันค่อนข้างที่จะโหดมากๆ ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะคะสำหรับค่าใช้จ่ายนานาชาติ ซึ่งเราไม่มีกำลังทรัพย์ตรงนั้นที่จะ support เขาเรื่องนั้น แต่เรามีความต้องการที่อยากให้เขาได้รับระบบการศึกษาแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ประเทศไทยต่อไป โดยที่จะส่งให้เขาเรียนนานาชาติเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ ยากแล้วก็น่าจะ impossible อย่างมากๆเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสูงเหมือนทำงานหาเงินมาเพื่อที่จะจ่ายค่าโรงเรียนอย่างเดียว โดยที่เงินเก็บอาจจะไม่มีหรืออะไรแบบนี้ มันยังไม่แบบสบายหรือว่ามันยังไม่ได้ลงตัวณตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมองหาลู่ทางที่จะทำให้เขาเนี่ยได้แบบนั้นได้การศึกษาแบบนั้น แต่ว่าเราไม่ต้องเหมือนกับเคร่งเครียดเรื่องการหาเงินที่จะแบบหาเงินมาได้แต่ละเดือนก็มาจ่ายให้โรงเรียนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะไม่มีความสุข ในชีวิตหรือว่าในการทำงานสักเท่าไหร่ เหมือนกับเป็นการกดดันตัวพ่อแม่เองด้วยนะคะ ทีนี้ ก็เลยมาสู่ที่การย้ายประเทศนั่นเองนะคะ เราได้ทำการศึกษาข้อมูลแล้วก็ ดูมาว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราได้ย้ายประเทศเนี่ยมาที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเราจะได้สิทธิตรงนั้นหรือเปล่า แน่นอนค่ะได้สิทธิตรงนั้นนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว การที่คุณย้ายมาประเทศอังกฤษแม้ว่าคุณยังจะไม่มีสัญชาติ ไม่มีพาสปอร์ตหรือว่าไม่มีวีซ่าถาวรอะไรแบบนี้ แต่คุณก็จะได้สิทธิ์ในการที่ลูกของคุณนะคะ ได้เรียนฟรีในโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนรัฐบาลขอเรียกคำว่าโรงเรียนรัฐบาลละกันนะคะ เริ่มตั้งแต่อายุ 4 ขวบเป็นต้นไปนะคะ ชั้น reception นะคะ ก่อนที่จะเข้า year 1 แต่ทีนี้เนี่ยมันฟรีจริงหรือเปล่าก็ต้องศึกษาหาข้อมูลมากๆเลยล่ะค่ะ ปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็คือเพราะว่าอะไรที่เราได้สิทธิ์เรียนฟรีตรงนั้น 1 เราทำงานเสียเงินให้กับรัฐบาลนะคะ ก็คือเสียเต็มเลย ไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อนไม่ได้แบบอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินภาษีที่เราทำงานและจ่ายภาษีไปเทียบเท่ากับคนอังกฤษเลยค่ะ ก็คือประมาณ 30-40% เท่ากันไม่มีแบบสิทธิ์คนต่างชาติจ่ายถูกกว่าไม่มีเลยค่ะ ก็คือจ่ายไปเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นไอ้สิทธิ์ที่เรา จะได้ตรงนั้นเนี่ยมันก็คือมาจากเงินที่เราเสียภาษีนั่นเอง ถามว่าคุ้มไหมมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยอ่ะโอเค เราอาจจะไม่ได้จ่ายภาษีเยอะขนาดแบบ 30-40% ถ้าเทียบกับที่ประเทศอังกฤษ แต่ว่าภาษีที่เราจ่ายไปที่เมืองไทยเนี่ย ถ้านึกดูแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการที่เราจ่ายไปแล้วมันก็ละลายหายไป นึกออกไหมคะ คืออ่ะแค่จะเดินออกไปแค่หน้าคอนโดอย่างเงี้ยที่เมืองไทยอ่ะ ถนนฟุตบาทยังแบบ ยังจะสะดุดล้มเลยอ่ะ หรือแบบสะพานลอยก็มาขวางกั้นทางเดินคือ facility ในชีวิตเราที่จะได้จากเงินภาษีที่เราจ่ายไปให้กับรัฐบาลไทย มันเหมือนกับไม่ได้กลับมาในรูปแบบที่เราสามารถสัมผัสได้แบบจริงๆ แต่อย่างของที่นี่เราจ่ายไปเนี่ยเราสามารถได้กลับคืนมาก็คือลูกเราได้เรียนฟรีแบบดีเลยอะการศึกษาคือทุกโรงเรียนคือดีเท่ากันหมดนะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือ สมมติว่าจะให้ลูกเนี่ยแม้ว่าจะเรียนอยู่ในอินเตอร์เมืองไทยก็ตามนะคะ แต่มันก็จะต้องมาเจอกับภาวะวัฏจักรหรือว่าวงจรชีวิตต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถติดนะคะเคร่งเครียดกับการต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะอยู่บนถนน แล้วก็ใช้ระยะเวลาแบบนั่งอยู่บนรถไปโรงเรียนอาจบางทีแบบระยะเวลาหรือว่ารัศมีจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาแค่ประมาณแบบไม่นานเอง ครึ่งชั่วโมงหรืออะไรแบบนี้หรือ 20 นาที 5 กิโลเมตร แต่ว่า จริงในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อะแค่ระยะแบบทางแบบ10กิโลอะหรือ5กิโลอย่างเงี้ยมันใช้ระยะเวลาแบบเป็นชั่วโมง ซึ่งมันค่อนข้างเสียเวลานะตรงนั้นเราสามารถเอาไอ้1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงที่เราต้องอยู่บนถนนเนี่ยเราเอาไปพัฒนาลูกเราหรือว่าเอาไปแบบพาเขาไป park ก็ได้ค่ะ ไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันสร้างสรรค์และได้ประโยชน์แล้วเราต้องเจอแบบนั้นอะทุกวัน เราไม่ใช่แค่วันหนึ่งครั้งหนึ่งวันหนึ่งสองครั้งเช้ากับเย็น มันชีวิตคุณภาพชีวิตมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยู่ในตัวเมืองถ้าอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยโอเคเราได้รับการศึกษาที่ดีแล้ว 2 เราก็ยังจะได้ สภาพแวดล้อมเหมือนเป็นการเสียภาษีเพื่อซื้ออากาศบริสุทธิ์ละกันถ้าคิดแบบนี้ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเราก็จะยังต้องเจอแบบพวกฝุ่นมลพิษควันรถอะไรต่างๆ แต่ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอากาศค่อนข้างที่จะดีแน่นอนอยู่แล้ว PM 2.5 นี่คือเครื่องฟอกอากาศคือไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อมาติดอยู่ในบ้านเลยนะคะนั่นแหละก็เป็นสาเหตุหลักๆที่ทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ความคุ้มทุนกันบ้างดีกว่าว่าเฮ้ยเราเสียไปตั้ง 30-40% ภาษีแต่แบบลูกเรียนฟรีหรืออีกแง่หนึ่งก็คือทำงานอยู่ไทยก็คือสองสามีภรรยาทำงานอยู่ไทย แต่ว่าเสียภาษีแบบน้อย10%หรือ20หรือ 15%อะไรแบบนี้ แต่ก็เก็บเงินไปเรื่อยๆ แล้วก็ลูกก็คือสามารถเอาเงินในตรงนั้นเนี่ยส่วนต่างของภาษีที่เสียระหว่างประเทศอังกฤษกับประเทศไทยเนี่ยมาเก็บแล้วก็ส่งลูกเรียนอินเตอร์ก็ได้นี่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ครบไม่ cover ถึงขนาดนี้ค่ะ เข้าใจไหมคะ แล้วก็มันไม่ใช่แต่แค่เรื่องของโรงเรียนที่อยากให้เขาเรียนอินเตอร์อย่างเดียว เราต้องการสภาพแวดล้อมที่มันใช่ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของ พอมาอยู่ที่เนี่ยมันมีเหมือนกับ support เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยสิ่งที่จะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนที่จะทำให้เขาเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวนสาธารณะคือที่นี่เนี่ยแทบจะทุกหัวเมืองหรือแทบจะ ทุกๆกิโลเมตรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี park หรือว่าสนามเด็กเล่นไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี แหล่งเรียนรู้ที่แบบที่มันฟรีอะค่ะที่มันเปิดโล่งที่มันฟรีแล้วเขาสามารถเรียนรู้กับธรรมชาติใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเรียนของเขานอกจาก การเรียนในห้องนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปมองถึงในเมืองไทยโอ้โหคิดดูละจะพาออกไปสวนสาธารณะค่อนข้างจะต้องขับรถไป แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอยู่ใกล้ไกลจากที่บ้านมากน้อยแค่ไหน และความปลอดภัยของสวนสาธารณะนั้นมีมากน้อยเพียงใดนะคะ หรือถ้าเราจะออกไปเนี่ยมันก็จะต้องออกไปเช้าเลย ก่อนที่แดดแบบจะออกแบบตอนสายๆจะร้อนจ้าหรือไม่ก็เย็นเลย ซึ่ง มันก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยอากาศดีเมื่อไหร่อ่ะเราก็พาเขาออกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่องของ ความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างมีแน่นอนอยู่แล้ว เราเดินไปไม่จำเป็นต้องแบบนั่งรถหรือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบขับรถหรืออะไรไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพชีวิตค่อนข้างที่จะมีมากกว่านะคะที่ประเทศไทยอยู่แล้วแน่นอนเนี่ยแหละก็เป็น อีกหลาย ๆ ปัจจัยที่จะมา support นอกเหนือจากว่าเฮ้ยส่งเรียนอินเตอร์ก็ได้นี่ แม้ว่ามันก็จะมีอินเตอร์แบบที่ราคาย่อมเยาวกว่านั้น แต่เราคิดว่ามันไม่ใช่แค่แบบเรียนอย่างเดียวค่ะ มันคือปัจจัยที่สนับสนุนเขาภายนอกด้วยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆ การเรียนรู้ต่างๆนะคะ แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ย ถ้าเราจะคิดอีกแง่หนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้านอกเหนือจากสวนสาธารณะที่เราจะพาลูกไปนั่นก็คือห้างสรรพสินค้า แต่ที่เมืองนอกหรือที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะ เราค่อน ยกตัวอย่างเช่นที่อังกฤษเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นห้างที่แบบโหใหม่ๆ หรือว่าแบบหรูหราหรืออะไรแบบเนี้ยเยอะแทบจะไม่ค่อยมีเลยล่ะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น park ซะมากกว่านะคะ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่เมืองไทยเราคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราจะพาเขาไปได้ก็คือพาไปห้าง พาไปห้างแปลว่าอะไร เสียเงินแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะ1ค่าน้ำมันเดินทางจากบ้านไป 2ยังไงไปห้างเนี่ยจะต้องไปรับประทานอาหารอยู่แล้วแน่นอน หรือไม่รับประทานอาหารก็อาจจะต้องซื้อของอะไรจุกจิกอ่ะ3ถ้าพาไปห้างมันก็จะมีแบบเป็นสวนสนุกในร่มอะไรแบบนี้ใหญ่ ๆนะคะก็ต้องเสียเงินค่า บัตรค่าเข้าอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่มันก็จะคือจะเสียเงินเสียเงินเสียเงิน เพราะฉะนั้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์สิ่งที่จะไปได้ก็คืออยู่ที่เมืองไทยนั่นก็คือห้างนั่นเอง แต่ที่นี่เสาร์อาทิตย์พอเวลาวันหยุดหรืออะไรแบบนี้จะพาไป ก็นึกถึงแต่ park ไม่เสียตังค์ฟรีได้ธรรมชาติได้เรียนรู้อะไรต่างๆ เด็กได้คลุกคลีกับธรรมชาติเนี่ยมันก็คือจะเป็นข้อแตกต่างที่เรา weight กัน แล้วเรารู้สึกว่าโอเค มันมีปัจจัย support แต่ละอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเลือกอังกฤษนะ อ่ะข้อต่อไปนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการเรียนแล้วเนี่ย มันก็ยังจะมีเรื่องของการรักษาพยาบาล อยู่ที่นี่นะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อประกันสุขภาพหรืออะไรใด ๆ เลยนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ วีซ่าเป็นแบบวีซ่าทำงาน skilled worker หรือว่าวีซ่าทำงานนะคะ เราก็สามารถได้สิทธิ์นั้นนะคะ ในการรักษาพยาบาลที่นี่ฟรีเทียบเท่ากับคนที่อังกฤษเลยค่ะ แม้ว่าเราจะเป็นวีซ่าติดตาม ของวีซ่าคนที่ได้ทำงานนะคะ เราก็ได้สิทธิ์นั้นไปอัตโนมัติด้วยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องการศึกษาก็ยังมีเรื่องของสุขภาพ แต่ว่าที่นี้เรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ขอเลือกแบบที่เมืองไทยจะดีกว่านะคะ เพราะว่าอย่างที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามันฟรีก็จริงค่ะ แต่ว่ากว่าที่คุณจะได้เจอหมอจริง ๆ ได้พบแพทย์จริง ๆ หรืออะไรแบบนี้หรือว่าแบบป่วยกระทันหันแล้วเอ้ยรู้สึกแบบอยากจะเข้าใช้ OPD อะประมาณนี้ มันค่อนข้างที่จะทำได้ยาก เราจะต้องโทรนัดล่วงหมาย กว่าจะโทรนัดก็อีก2 week หรืออะไรแบบนี้ 2 สัปดาห์ถึงจะได้วันเวลาที่เราอยากจะไปพบแพทย์จริง ๆ หรือบางทีอาจจะไม่ได้ไปพบแพทย์ด้วยก็ได้ค่ะ ก็จะไปเจอเป็น nurse ซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเรื่องของการรักษาพยาบาลที่นี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะคะ นั่นก็คือข้อที่3นะคะ จะเป็นในเรื่องของระยะยาวแผนระยะยาวนะคะ แม้ว่าเราจะมาในวีซ่าแบบเป็นวีซ่าทำงานวีซ่าผู้ติดตามของคนที่ได้วีซ่าทำงานเนี่ย แต่ว่าถ้าเราอยู่ระยะยาวเกิน 5 ปีขึ้นไปนะคะ เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะขอเป็นเขาเรียกว่า ILR นะคะ Independent Leave to Remain หรือพูดง่ายๆก็คือวีซ่าถาวรนั่นเองค่ะ แล้วหลังจากครบ 5 ปีเนี่ย เราขอ ILR หรือว่าวีซ่าถาวรใช่ไหมคะ หลังจากนั้นอีก1ปีเราสามารถทำเรื่องที่จะขอเป็นพาสปอร์ตอังกฤษขอ UK ได้เลยค่ะ นั่นก็คือแปลว่าเราสามารถที่จะขอสัญชาติได้เลยค่ะ ถ้าเรา อยู่พำนักอยู่ที่อังกฤษนะคะ เกินระยะเวลากว่า 5 ปี ก็สามารถทำเรื่องตอนนั้นได้นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง bonus point นะคะ ที่เราคิดว่าเออโอเค มันมีข้อดี plus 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 มากกว่าที่ เราจะอยู่เมืองไทยต่อนะคะ ส่วนข้อที่ 4 เนี่ยก็คือวีซ่าคนทำงานหรือว่า Tier 2 วีซ่าประเภทที่ 2 นะคะ จะเป็นของสามีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มาทำงานหลักๆ ก็คือคุณสามีนั่นเองค่ะ ถามว่าข้อดีของเขาคืออะไร นอกเหนือจากลูกที่จะได้สิทธิ์การเรียนฟรีแล้วนะคะ ได้การรักษาพยาบาลฟรี แล้วก็มีโอกาสได้ขอสัญชาติเมื่ออยู่ครบเกิน 5 ปีขึ้นไปนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือเขาได้ประสบการณ์ในการทำงานที่ดีนั่นเองค่ะ ตอนที่อยู่เมืองไทยถามว่าหน้าที่การงานเขาดีไหมต้องบอกเลยว่าบริษัทเก่าคือดีมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าทีนี้สาเหตุที่จะต้องออกมาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเพราะเรื่องลูกนะคะ คือถ้าอยู่ต่อก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไปเรื่อยๆ แต่พอได้ย้ายมาทำงานที่นี่ใหม่นะคะ มันก็ยังเป็น feel งานที่คล้ายๆเดิมอยู่นะคะ ในแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่นะคะ แต่พอย้ายมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้ก็คือประสบการณ์นั่นเองค่ะ เราลองคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราลองทำบริษัทที่อังกฤษเนี่ยโอเคเราย้ายมา นะคะ แล้วเราอยากจะย้ายกลับไปไทยคือแบบโอ๊ยไม่โอเคเลยอยู่แล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อย happy ย้ายกลับไปไทยมันก็ไม่เสียหายอะไร เพราะหนึ่งก็คือเราได้ประสบการณ์การทำงานนะคะมากๆเลยล่ะค่ะจากที่นี่เมื่อย้ายกลับไปไทยตำแหน่งงานมันก็อาจจะมันก็คือคงจะต้องดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมากๆอะค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์แน่นอนที่ไม่สามารถหาได้นะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเหมือนกับถือซะว่ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยอังกฤษเนี่ยไม่ตอบโจทย์เราละ ก็จะได้คิดซะว่าเหมือนกับมาเที่ยวในตัวละกันมาลองทดลองใช้ชีวิตละกันก็ได้ประสบการณ์ไปด้วยในตัวอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ เพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเราแล้วก็ทั้งครอบครัวเลยด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีถูกแล้วก็มันไม่มีผิดอะไรในการที่เราจะตัดสินใจมาที่นี่ แต่แน่นอนละค่ะมันก็ยังมีข้อเสียหนึ่งก็คือจะต้องนึกถึงครอบครัว คิดถึงครอบครัวแน่นอนคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะคะ 2 อากาศที่ไทยเนี่ยค่อนข้างที่ถามว่าดีกว่าไหมคืออังกฤษเขาจะบอกว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างอากาศแปรปรวนแล้วกันวันหนึ่งมี 3 ฤดู ฝนตกเช้า มีเมฆครึ้มละตอนบ่ายอ่ะตอนเย็นแบบอากาศหนาวหรือว่าลมแรงอะไรแบบเนี้ยคืออากาศมันค่อนข้างที่จะแปรปรวน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ยกเว้นแบบช่วงแบบสปริงหรือว่าซัมเมอร์ อ่ะก็จะมีข้อเสียตรงนั้น แล้วก็ เหมือนกับถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเราคืออยากจะไปไหนแล้วก็ขับรถไปได้เลยถูกต้องไหมคะคือแต่ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยการที่จะมีรถหนึ่งคันเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะว่ามันมีแต่รายจ่ายรายจ่ายรายจ่ายเยอะมากๆเลยจริงๆค่ะ เรียกได้ว่ารถยนต์เนี่ยแทบจะไม่จำเป็นหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะว่าการขนส่งเขาค่อนข้างดีอยู่แล้ว อยู่ที่นี่คือเหมือนกับเป็นการเดินออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็ถ้ามีรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีแบบเสียค่าที่จอดรถไปไหนก็เสียค่าที่จอดแถมต้องเสียค่าแบบmaintenance อะไรต่างๆ เยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันอีกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ย สามารถขับรถไปไหนก็ได้ มันง่ายสะดวกสบายถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเดิน เน้นการใช้ public transportation หรือว่ารถสาธารณะเป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะของเมืองไทยที่ดีกว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินแน่นอนละค่ะ 24 ชั่วโมง 7-Eleven หรืออะไรแบบนี้เนี่ยห้างสรรพสินค้าต่างๆ แล้วก็ความหลากหลายของอาหารที่เมืองไทยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยคุณจะต้องทำกับข้าวกินเอง แทบจะทุกมื้อเลยล่ะค่ะ เพราะว่าการที่จะออกไปทานนอกบ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแพงมากๆเลยล่ะค่ะ มื้อนึงอย่างน้อยๆออกไปทานนอกบ้านนะคะ ตกแล้วคนนึงก็500-600เป็นไปได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่นี่เราจะต้องทำกับข้าวกินเองเน้นเป็นส่วนใหญ่นี่แหละมันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราลองคิดดูโอเค เราพอรับได้กับตรงข้อเสียที่เราจะสูญเสียไปจากสิ่งที่เราจะได้รับถ้าเราอยู่เมืองไทย แต่ว่าข้อดีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ กว้างกว่านะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลในระยะยาวนะคะ อ่ะและนี่ก็มาเป็นแชร์ประสบการณ์ แล้วก็แชร์สาเหตุข้อดีข้อเสียของการย้ายประเทศมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย